เมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ ตรงกับวันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน เจ็ด วัดพระธรรมกายประเทศไทยได้มีการจัดพิธีฉลองชัยสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตร สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ล้าน สี่แสนสี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ จบครับ โดยมีการถ่ายทอดสดนะครับผ่านระบบ Zoom ออนไลน์และผ่านทางสถานี จี บี เอ็น เพื่อให้คณะสงฆ์และสาธุชนทั่วโลกได้ร่วมกันประกอบบุญญกริยาโดยพร้อมเพรียงกัน นอกจากนี้ยังมีสาธุชนบางส่วนนะครับได้มาร่วมประกอบพิธีณศูนย์กลางพิธีเบื้องหน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์วัดพระธรรมกาย โดยกิจกรรมครั้งนี้ก็จัดขึ้นภายใต้มาตรการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดนะครับ ภายในงานได้รับความเมตตาจากพระภาวนาธรรมวิเทศผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายให้ความเมตตาเป็นประธานสงฆ์ นำสาธุชนทุกท่านประกอบพิธีกรรม ซึ่งภายในงานคณะสงฆ์พร้อมด้วยสาธุชนจากทั่วโลกครับได้เข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ผ่านระบบออนไลน์อธิษฐานจิตแผ่เมตตาให้มวลมนุษยชาตินะครับสงบสุขร่มเย็นรอดพ้นและปลอดภัยจากโรคภัยต่างๆ พร้อมทั้งได้ร่วมกันนั่งสมาธิตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธัมมชโยครับ นอกจากนี้ภายในงานยังได้มีการจุดประทีปแปรอักษรนะครับเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาภายในบริเวณลานธรรมพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ ก่อนที่จะประกอบพิธีฉลองชัยสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตร สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ล้าน สี่แสนสี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ จบครับ โดยในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์คือพระภาวนาธรรมวิเทศผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายได้อ่านทบทวนโอวาทถึงความสำคัญของการสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตรโดยมีใจความสำคัญตอนหนึ่งว่าการสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตรเบื้องหน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์นับว่ามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเพราะมีความศักดิ์สิทธิ์และเป็นจุดที่สว่างที่สุด เพราะผู้ที่มาสวดจะไปเชื่อมสายบุญกับพระพุทธเจ้าล้านพระองค์ จากนั้นผู้แทนคณะสงฆ์ก็ได้ย่ำระฆังทองระฆังธรรมจำนวนทั้งสิ้น สี่สิบสี่ ครั้ง ก่อนที่ท่านประธานสงฆ์จะได้แจ้งเป้าหมายต่อไป เพื่อให้ผู้มีบุญทั่วโลกนะครับได้มาร่วมกันสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และในวันนี้ครับบุญ News ได้มีทบทวนโอวาทนะครับที่อ่านโดยพระภาวนาธรรมวิเทศผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายท่านประธานสงฆ์รวมไปถึงการประกาศยอดเป้าหมายต่อไปที่จะเกิดขึ้นในวันอาสาฬหบูชาจะเป็นอย่างไรติดตามรับชมรับฟังได้ช่วงนี้ครับ
เป้าต่อไป ที่จะทำให้ทุกคนปลื้มก็คือ วันอาสาฬหบูชา ซึ่งตรงกับวันพุธที่ สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยตัวเลข สี่พัน ห้าร้อยห้าสิบห้า ล้าน ห้าแสน ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า จบ
สาธุ
ดังนั้น เมื่อทุกคนเห็นเป้าแล้วต้องปลื้ม ให้สวดกันให้ทะลุในทุกๆเป้า และให้สวดด้วยความปลื้ม ประทับใจอย่างถูกหลักวิชา ลืมไม่ลง คงไม่ลืม ปลื้ม ทุกชาติจนถึงที่สุดแห่งธรรม โอวาทพิเศษส่งท้าย สวดธรรมจักร อยากให้สวดกันจริงๆ อย่าเป็นเพียงแค่ตัวเลขเลย เพราะจะเป็นบารมีพิเศษของทุกคน ที่ได้ทบทวนธรรมบทแรก ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บุญจะได้เกิดขึ้นกับตัวและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ดังนั้น ให้ตั้งใจสวดกันจริงๆ สวดด้วยจิตเกษมปลื้มทุกจด